สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะไปที่เมนูขายกันบ้างนะครับ โดยขั้นตอนการออกเอกสารสำหรับผู้ใช้งานที่ใช้งานการออกเอกสารขายแบบขายเต็มรูปแบบจะเป็นตามตัวอย่างของทีมงาน โดยสังเกตว่าใบกำกับภาษีจะผูกติดกับเอกสารใดจะขึ้นอยู่กับประเภทของธุรกิจ เช่น ซื้อมาขายไป ใบกำกับภาษีจะอยู่ที่เอกสารใบแจ้งหนี้ใบส่งของ แต่หากเป็นธุรกิจงานบริการ ใบกำกับภาษีจะอยู่กับเอกสารใบเสร็จรับเงิน แต่สำหรับผู้ใช้งานที่ใช้งานเป็นระบบขายใหม่ สิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือ ไม่จำเป็นที่จะต้องเริ่มออกเอกสารขายจากใบเสนอราคาก็ได้ หรือสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการใช้งานใบวางบิลแยกกับใบแจ้งหนี้ ก็สามารถตั้งค่าได้ แต่หากไม่ต้องการใช้งานใบวางบิลเลย ก็สามารถปิดใช้งานได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของใบกำกับภาษี ผู้ใช้งานก็ยังสามารถเลือกได้ว่าต้องการให้ใบกำกับภาษีอยู่กับเอกสารใบแจ้งหนี้ หรือใบเสร็จรับเงิน หรือต้องการแยกเป็นเอกสารเดี่ยวๆอีกฉบับหนึ่งก็สามารถตั้งค่าได้ โดยในคลิปนี้ทีมงานจะแสดงตัวอย่างการออกเอกสารขายโดยเริ่มต้นที่ใบเสนอราคา ให้ผู้ใช้งานเข้าไปที่เมนูขาย ใบเสนอราคา สร้างใบเสนอราคา กรอกข้อมูลของลูกค้า เงื่อนไขราคา เครดิต เจ็ด วัน สิบห้า วัน หรือไม่มีเครดิต ภาษีมูลค่าเพิ่ม ไม่มีภาษี แยกภาษี รวมภาษี จากนั้นกรอกสินค้าที่ต้องการขาย จำนวน และราคาต่อหน่วยหากต้องการเพิ่มรายการสินค้า สามารถกดที่คำว่าเพิ่มสินค้า เสร็จเรียบร้อยให้กดบันทึก เมื่อลูกค้ายืนยันคำสั่งซื้อให้กดที่คำว่ายืนยัน จากนั้นเลือกวิธีการชำระเงิน โดยในระบบจะมีวิธีการชำระเงิน สี่ รูปแบบด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง เก็บเต็มจำนวน หมายถึงเมื่อมีการออกเอกสารใบเสนอราคายอดเงินเท่าไหร่ ก็จะทำการเรียกเก็บเงินเท่านั้น สอง แบ่งตามสินค้าสแลชมัดจำ หมายถึงในการส่งของอาจจะมีการทยอยส่งสินค้า หรือในการขายอาจจะมีการเรียกเก็บเงินมัดจำจากลูกค้า สาม ชำระเงินเป็นงวดเปอร์เซ็นต์ หมายถึงเมื่อมีการออกเอกสารใบแจ้งหนี้เพื่อเรียกเก็บเงินลูกค้า จะเป็นการแบ่งชำระเป็นงวดเป็นเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ความต้องการ รูปแบบที่สี่ คือ ตามความก้าวหน้าของงานที่เสร็จ หมายถึง จะมีการออกเอกสารใบแจ้งหนี้เพื่อเรียกเก็บเงินลูกค้าเป็นเปอร์เซ็นต์ตามความก้าวหน้าของงานที่เสร็จ โดยรูปแบบชำระเงินเป็นงวดเปอร์เซ็นต์กับตามความก้าวหน้าของงานที่เสร็จ จะมีลักษณะที่แตกต่างกันก็คือ ชำระเงินเป็นงวดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรียกเก็บเงินแล้ว ระบบจะรับรู้เป็นรายได้รับล่วงหน้า แต่ตามความก้าวหน้าของงานที่เสร็จ เมื่อมีการเรียกเก็บเงิน ระบบจะรับรู้เป็นรายได้เลย เมื่อเลือกวิธีการชำระเงินเรียบร้อยให้กดบันทึก เมื่อมีการส่งของหรือการแจ้งหนี้ให้กดที่คำว่าใบแจ้งหนี้ สร้างใบแจ้งหนี้ เลือกสินค้าที่จะทำการส่ง จากนั้นทำการตรวจสอบรายการสินค้ารวมถึงมูลค่าสุทธิ เมื่อถูกต้องครบถ้วนให้กดบันทึก เมื่อมีการจ่ายชำระเงินเข้ามา ให้ผู้ใช้งานกดออกเอกสารของใบเสร็จรับเงิน จากนั้นทำการตรวจรายการสินค้าอีกครั้ง เมื่อรายการถูกต้อง ให้ผู้ใช้งานทำการเลือกรูปแบบการชำระเงิน ตรวจสอบยอดชำระเงินและกดบันทึก จากนั้นทำการออกเอกสารใบกำกับภาษี ในกรณีที่ผู้ใช้งานเลือกให้ใบกำกับภาษีแยกเป็นเอกสารเดี่ยวอีกฉบับ หากในการใช้งาน ลูกค้าต้องการคืนของ และผู้ใช้งานต้องออกเอกสารใบลดหนี้ ให้ผู้ใช้งานเข้าไปที่เมนูขาย ใบลดหนี้ สร้างใบลดหนี้ สร้างจากใบกำกับภาษี เลือกเลขที่เอกสารใบกำกับภาษีที่ต้องการลดหนี้ กรอกเหตุผลในการลดหนี้ การคืนเงิน ให้ผู้ใช้งานเลือกว่าจะเก็บไว้หักกับบิลอื่น หรือจ่ายคืนเป็นเงินสดหรือเงินโอน โดยในตัวอย่างนี้ทีมงานจะเลือกเป็นจ่ายคืนเป็นเงินสดหรือเงินโอนนะครับ ในส่วนของสินค้าให้ผู้ใช้งานเลือกว่าลูกค้าต้องการคืนสินค้ารายการใด และเลือกว่าผู้ใช้งานจะรับคืนสินค้าหรือไม่รับคืนสินค้า หากเลือกเป็นรับคืน สินค้าจะกลับเข้าสู่สต็อกสินค้าอีกครั้ง จากนั้นตรวจสอบยอดเงินอีกครั้งหนึ่ง เมื่อยอดเงินถูกต้องครบถ้วนให้กดบันทึก เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการออกเอกสารขาย การรับเงิน รวมถึงการรับคืนสินค้า สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเนื้อหาในส่วนใด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเทคนิคดีๆจาก SMEMOVE สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ